และอีกประการหนึ่งที่สำคัญมาก ซึ่งรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำให้เราเห็นเป็นตัวอย่าง ในเรื่องของการกระทำนั่นก็คือเรื่องของทำอุฎฮิยะห์ เรื่องของการทำกุรบาน หะดีษของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สำนวนของหะดีษที่ตอกย้ำ ในการส่งเสริมให้ทำกุรบานนั้นเป็นสำนวนที่ปราชญ์ บางกลุ่มชี้ถึงขั้นเป็นวาญิบถ้ามีคุณสมบัติพร้อมนี้แล้วไม่ปฏิบัติไม่ทำถือเป็นความผิด มันแปลว่า ฮุกกลมที่ต่ำสุดในเรื่องของการทำกุรบานคือซุนนะห์มุอักกะดะห์นบีบอกมันวะญะดะซะอาตันฟะลัมยุฎฮิฟะลายักรบันนะมุศ็อลลานะ ใครก็ตามมีความพร้อม ในการที่จะทำกุรบาน ฟะลัมยุฎฮิแล้วเขาก็ไม่ยอมทำนบีบอกฟะลายักรบันนะมุศ็อลลานะอย่าได้มาเข้าใกล้ที่ละหมาดของฉันนะ เป็นคำพูดที่หนักมากนะ วันนี้เราต้องส่งเสริมกัน ในการที่จะ ได้ทำกุรบาน เหตุผลก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่คือสุนนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รอซูลทำให้เราเห็นทั้งสุนนะเกาลียะและสุนนะฟิอลียะ ในกรณีที่เราสามารถทำเองได้ ให้เราทำเอง แต่ถ้าเราไม่สามารถทำเองได้ และเราสามารถมอบหมายให้คนอื่นทำ เราก็สามารถที่จะทำดังกล่าวนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการมอบหมายในเรื่องการซื้อหรือการมอบหมายในเรื่องการเชือด เพราะนี่คือสุนนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราต้องส่งเสริมกันให้การกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องที่ถูกปฏิบัติจนถือว่าเป็นหนึ่งในความสำคัญและความจำเป็นในชีวิตของมุสลิม รอซูลุลลอฮ์อยู่ที่มะดีนะห์กี่ปีครับทำอุฎฮิยะห์ทุกปี แล้วเราน่ะ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยหน้าที่ของเรา จะต้องอะไรครับจะต้องส่งเสริมกัน หะดีษบทหนึ่งของอุรวะห์อัลบาริกีอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาตาฮุดีนารันลิยัชตรียบิฮิอุฎฮิยะตันเอาชาตัน หรือในบางสำนวนเนี่ยบอกว่า อาตาฮุดีนารันยัชตรีละฮูบิฮิชาตันนบีได้มอบให้ซอฮาบะห์คนหนึ่งที่ชื่อว่าอุรบะห์อัลบาริกี ให้เงินดีนาร์ไปเพื่อจะไปซื้อแพะหนึ่งตัว ฟัชตรอละฮูบิฮิชาตัยนี่ อันนี้คือการตอกกีเลยนะ มอบให้ไปซื้อแปลว่ามอบให้ทำนบีไม่ได้ซื้อเอง แปลว่าการมอบหมายให้ผู้หนึ่งไปทำธุรกรรมในเรื่องการซื้อถือเป็นที่อนุญาตด้วยหลักการ เพราะนี่หะดีษรอซูลนบีมอบให้กับใครครับให้กับซอฮาบะห์คนนี้อุรวะอัลบาริกีไปดูหะดีษในซอฮีฮ์บุคอรี ซื้อเสร็จ ซอฮาบะห์คนนี้ฟาบาอะ ฟัชตารอละฮูบิฮิชาตัยนีให้ไปซื้อหนึ่งตัวเนี่ยแต่ไปซื้อมาสองตัว ให้ไปดีนาร์หนึ่งซื้อมาสองตัว ฟาบาอะอิฮดาฮุมาบิดีนาร์ แล้วก็ไอ้ขายตัวที่ซื้อมาตัวหนึ่งจากทั้งสองเนี่ยด้วยกับเงินหนึ่งดีนาร์วะจาอะฮูบิดีนารินวะชาตแล้วก็มาหานบีด้วยกับเงินหนึ่งดีนาร์และแพะหนึ่งตัว ฟาดาอาละฮูบิลบารอกะฟีบัยอะฮีนบีดูอาให้ได้รับความจำเริญในการขายของเขา ละวะกานะ วะกานะลาวิชตารัตตุราบลาราบิฮะฟีฮินบีบอกว่าถ้าคนนี้เนี่ย ขายฝุ่นดินเนี่ยก็ได้กำไร แปลว่านี่คือสิ่งที่ซอฮาบะห์คนนี้ทำให้เห็น หะดีษนี้บอกเรื่องอะไรกับเรา บอกให้เรารู้ว่าการมอบหมายให้ผู้หนึ่งได้ดำเนินการในการซื้อการขายถือเป็นที่อนุญาต ถือเป็นที่อนุญาต เพื่อเราจะได้ไม่เคลือบแคลงสงสัยว่าถ้าไม่ทำเองเนี่ยแปลว่าไม่มีช่องทางทำอย่างอื่นแล้วใช่ไหมไม่ใช่นี่หะดีษของรอซูลทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง จริงๆแล้วหะดีษบทนี้ถ้าเรียนในเชิงฟิกจะมีการอธิบายมากกว่านั้นในเรื่องของการปฏิบัติของวะกีลที่นอกเหนือไปจากคำสั่งอนุญาตไหม หะดีษนี้มี เดี๋ยวมีโอกาสค่อยอธิบายกัน แต่ในอันที่สองที่อยากจะบอกก็คือ มอบหมายให้เชือด เหตุการณ์ในฮัจญะตุลวะดา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจูงอูฐไปหนึ่งร้อยตัวครับนบีเชือดด้วยตัวเองหกสิบสาม ที่เหลืออยู่ให้อาลีบินอบีตอเลบเชือดจนครบ นี่คือการมอบหมายให้เชือดในอะไรครับในสัตว์ที่นบีจูงไปในสัตว์ที่นบีพามาครั้งนั้นพาไปร้อยตัวครับ แปลว่าสิ่งที่มอบหมายในเรื่องของการซื้อและมอบหมายในเรื่องของการจัดการและการเชือดเป็นที่อนุญาตด้วยหลักการ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้พี่น้องผู้มีเกียรติครับ เรามาส่งเสริมกัน ในเรื่องของ การทำอุฎฮิยะห์ ศาสนาบอกให้เราทำและบอกหนทางให้ง่าย เราอย่าเป็นคนที่ทำให้เรื่องศาสนาเป็นเรื่องยาก และอย่าตั้งเงื่อนไขจนเป็นเหตุที่ทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถทำได้เพราะเราเป็นผู้ตั้งกฎเกณฑ์มัน ฉะนั้นอยากจะเรียนกับพี่น้องนะครับว่า ซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์แนวทางของอิสลามนั้นได้วางไว้ แน่นอนอิสลามไม่ให้เราทำมักง่าย อิสลามไม่ให้เราทำแบบสะเพร่า แต่ในขณะเดียวกันอิสลามก็วางกรอบกติกาไว้และต้องส่งเสริมในสิ่งที่นบีส่งเสริมนบีพูดถึงขนาดปาดบางคนตีความว่านี่คือวาญิบสำหรับคนที่มีความสามารถแปลว่าสิ่งนี้จำเป็น นั่นแปลว่าเราต้องถามตัวเองว่าเรามีความสามารถไหมถ้ามีความสามารถทำเองได้จงทำ ถ้าทำไม่ได้ดูที่ใครที่ท่านไว้วางใจและมอบหมายให้เขาทำเพราะนี่คือซุนนะห์ของรอซูลนี่คือซุนนะห์ของซอฮาบะห์นี่คือวิถีของซะละฟุสซอละห์ที่ทำสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสิบวันของซุลฮิจญะห์เมื่อความดีทำแล้วได้ภาคผล ระวังสิ่งที่ไม่ดีด้วย และเกิดว่าเราทำสิ่งที่ไม่ดีถึงแม้ว่าการเพิ่มปริมาณการลงโทษจะไม่ได้นับเป็นจำนวนแปลว่าไม่ใช่เป็นอาดัตแต่มันคือไกฟียะห์แปลว่ามันเพิ่มความรุนแรงในการละเมิดฝ่าฝืนและทำสิ่งที่ผิดหลักการในช่วงวันดีๆอย่างนี้คือในวันในช่วงสิบวันของซุลฮิจญะห์ ขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เราทุกคนได้อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวและได้ เก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นภาคผลและความดีทั้งหลายอะไรที่อยู่ในหมวดอามานที่ซอและห์พี่น้องทำให้หมด ขออย่างเดียวขอให้อยู่ในความหมายที่ศาสนาได้กำหนดไว้อินชาอัลลอฮ์เราจะได้รับมรรคผลและได้รับความเมตตาของอัลลอฮ์ตะอาลา